ครับสวัสดีครับผมเอ็มอัมรินทร์นะครับ มวยสยามก็วันนี้เรามากันที่ค่ายมวยยอดวิชายิมนะฮะอยู่แถวย่านคลองสามวาตะวันตกติดกับ ซาฟารีเวิลด์ แล้วก็ติดกับสนามกอล์ฟเลกาซี่กอล์ฟคลับนะฮะเป็นสนามใหญ่มากๆนะฮะวันนี้เราจะมา เช็คความฟิตของ ฤทธิเทวดาสิทธิกุลที่จะมีคิวขึ้นชกในวันอาทิตย์ที่14 มีนาคมนี้นะฮะกับ เฟอร์รารี่เฟสนะฮะ ซึ่งทั้งคู่ก็จะทำการแข่งขันเป็นคู่เอกนำรายการนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามการฟิตซ้อมของฤทธิเทวดากันได้เลยนะครับ นี่นะฮะตอนนี้ฤทธิเทวดากำลังกระโดดเชือกนะฮะ
จุก แต่มัน แรงปึ๊บ ตัวไหนแล้ว เคลียร์ทำ นั่น ดี ปึ๊บ สุดยอด ดูชุบดี โอ้โห โอ้ อะไร ดี หนา แต่เขาแต่น้องมีไม่ได้ถูกต้อง ตุ้มตุ้ม ดี ดี เก็บ
ไอ้ฮอตอ่ะที่เป็นนักวิ่งกีฬาของเขาอ่ะแม่งจับ ไม่ได้ไปตึงบ่าก่อน อ้วน ใช่ไม่น่าเชื่อมันจะมาขนาดนี้ นี่แค่72 ลูกเอง มวย7 คู่แค่คู่หนึ่งก็100 กว่า
ครับเราเลือกได้เลย
มันต้องบอกว่ายังไงโต
ไม่ป้อง
ได้ก็มีส่วน มัน เนี่ยเดี๋ยวนี้ตกปุ๊บมันวิ่ง ได้แค่ไม่ได้ก็วิ่งไปเที่ยวติดต่อ
สวัสดีครับฤทธิเทวดาแล้วก็ยอดวิชานะครับ
พี่สวัสดีครับ
ครับ
ก็ สัปดาห์นี้ก็มีคิวนะกับ
ครับ
เฟอร์รารี่ใช่ไหมต่อยกันน้ำหนักเท่าไหร่นะ
142 ปอนด์ครับ
142 ปอนด์นี้ตอนนี้เกินอยู่กิโล
ประมาณ5 กิโลครับ
5 กิโลก็สบายๆนะ
ครับก็ไม่สบายเท่าไหร่
แล้ว <laughs> เรามาซ้อมอยู่ที่ค่ายของยอดวิชาเนี่ย
ครับ
เท่าไหร่นานเท่าไหร่แล้ว
ก็ประมาณเกือบ2 อาทิตย์ครับ
อ๋อกับ2 อาทิตย์นะ เป็นไงบ้าง
ครับพี่
ถามถึงน้องเขาหน่อยว่าการฟิตซ้อม
เพื่อนผมเหรอ
เพื่อนกัน
อ๋อเป็นเพื่อนกันเนี่ยอ๋อเพื่อนกัน
เพื่อนครับ ก่อนจะเข้ามามัน วอร์มร่างกายมาอยู่แล้วมาอยู่กับผมมันก็อัดอย่างเงี้ยครับพอโอเคร่างกายโอเคแล้วครับ
อ๋อ ก็คือเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฤทธิเทวดาเนี่ยเขาซ้อมอยู่ก่อนแล้วแล้วก็2 อาทิตย์ก็คือมาเร่งที่นี่
ครับทำร่างกาย ใช่ครับ
เราก็ช่วยคือยอดวิชาก็ช่วยลงนวมด้วย
ถูกต้องครับ
ครับ
ช่วยปั้มช่วยอะไร
ช่วยนวมปั้ม
แล้วฤทธิเทวดาเคยศึกษาเกมการชกของ เฟอร์รารี่ไหม
ก็เคยดูอยู่ครับเคยดูครับน้องเขา
เขาเป็นมวยสไตล์แบบไหน
ก็แต่ก่อนนะที่เคยดูก็เขาจะเป็นมวยเข่านะแต่ว่าหลังๆผมมาเห็นเขาเป็นถอยนะ
ถอยใช่ไหมเป็นกลายเป็นมวยฝีมือไปนะ
ครับ
ซึ่งเราก็เป็นมวยฝีมือด้วยเนี่ยมันต่อยยากไหม
ก็มันก็ต้องอยู่ที่จังหวะเกมบนเวทีด้วยครับครับ
อ๋ออยู่ที่จังหวะเนาะ ก็ถือว่าต่างคนต่างฝีมือก็เอาเป็นว่าจังหวะใครดีกว่าก็ถือว่าเข้าวินไปนะ
ใช่ครับ
ยอดวิชาก็มีการดูมาแล้วแก้เกมกันสองคนคุยกันแก้เกมกันอยู่
ใช่ใช่ใช่พี่ใช่เกมมาอยู่ครับ
แต่ไม่บอก
ครับ
ยังไม่บอกนะ
ผม
ใช่ครับ
ไว้
อีกไว้ก่อน
ใช่ครับ
มีอะไรเสริมไหมมีอะไรเสริมไปสู้เขาไหม
ก็มีทุกอย่างแหละครับ
หมัด
หมัดมี
เพราะเราเป็นมวยสมัครเล่นมาก่อนด้วยหมัดดีอยู่
อยู่แล้วครับ ใช่ครับ
ก็ ฝากอะไรถึงยอดวิฝากอะไรถึงเฟอร์รารี่บ้างไหม
ก็เต็มที่ครับผมบนเวทีก็เต็มที่ครับออกมาก็เป็นพี่น้องเหมือนเดิมครับ
แล้วก็ฝากอะไรถึงแฟนคลับแล้วหน่อย
แฟนคลับก็ฝากช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยครับวันอาทิตย์ที่14นี้ก็ มีโปรแกรมต่อยช่อง7อีกครั้งครับก็
เดี๋ยวรอ
ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เอา
ยอดวิชาฝากอะไรหน่อย
ยอดวิชา ฝากอะไรหน่อย
ผมก็ฝากกำลังใจให้เพื่อนสู้เต็มที่ครับเต็มที่แน่นอนบอกแฟนมวยว่าเต็มที่แน่นอนครับผม
ครับบอกถึงค่ายมวยหน่อยที่อยู่ที่นี่
อ๋อผมค่ายมวยผมติดตั้งอยู่ตรงที่ติดกับสวนสัตว์ซาฟารีคลองสามวาครับผม
อ๋อของสามวานะฮะก็
แวะมาซ้อมมวยกันได้ครับทางช่อง ติดต่อได้ทางช่องเพจยอดวิชาครับผม
โอเคได้ขอบคุณมากครับน้องชายขอให้โชคดีนะครับ
ครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ